ครับก็รับบทเป็นหม่อมเจ้าศุภสวัสดิ์วงศ์สนิทสวัสดิวัฒน์นะครับ พระเชษฐาของพระราชินีในรัชกาลที่เจ็ดนะครับก็เรียกชื่อเล่นท่านก็คือท่านชิ้นนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยในเรื่องเพื่อชาติเพื่อ humanity เนี่ยก็จะเล่นเป็นตัวละครที่พยายามช่วยประสานตัวคุณจำกัดพลางกูรเนี่ยให้สามารถที่จะเจรจากับทางอังกฤษนะครับแล้วก็ พยายามที่จะช่วยประสานไปกับทางอเมริกาด้วยนะครับไปทางหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะครับให้ ร่วมมือกันนะครับที่จะช่วยทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยรับรองคณะรัฐบาลของตัวตัวท่านปรีดีนะครับในฐานะที่ช่วยต่อต้านญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นตัวบทบาทเนี่ยก็จะเป็นคนกลางประสานนะครับแล้วก็ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยซึ่งอยู่นอกตัวบทของตัว ตัวละครเวทีชุดนี้เนี่ยในท้ายสุดท่านก็ได้ไป เชิญนะครับเพื่อนทหารด้วยกันที่เป็นจราชนอังกฤษนะครับชื่อว่าเดวิดสไมลี่เนี่ยให้บินมาร่อนตัวล่มชูชีพลงที่อีสานนะครับไปพบคุณเตียงแล้วก็ช่วยกันจัดตั้งกองกำลังต่อต้านญี่ปุ่นในภาคอีสานสะสมกำลังคนได้จากคำสัมภาษณ์ของ บี บี ซี ในราวๆ หนึ่งหมื่นสองพัน คนแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ายุติสงครามกันไปก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นร่องรอยของของบทบาทในลักษณะของคนกลางที่ช่วยก่อรูปของกระบวนการต่อต้าน ญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกนะครับแล้วก็เห็นถึงความพยายามที่จะช่วยประสานให้เสรีไทยทั้งสายอังกฤษสายในประเทศแล้วก็ทางอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะปฏิบัติภารกิจได้ราบรื่นที่สุดอันก็เป็นคงเป็นบทบาทหลักๆของตัวละครที่ที่เป็นท่านชิ้นในเรื่องนะครับครับ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเล่นยากนะครับเพราะว่า ในแง่หนึ่งเนี่ยก็พยายามจะช่วยผู้แทนของอาจารย์ปรีดีคือคุณจำกัดพลางกูรเนี่ยให้สามารถจะทำภารกิจให้ได้สำเร็จนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นเพของตัวทางท่านชิ้นเนี่ยก็เป็นฝ่ายคณะเจ้าซึ่งมีความบาดหมางกันแต่เดิมมากับทางฝ่ายคณะราษฎรนะครับโดยเฉพาะท่านอาจารย์ปรีดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเขาเรียกขัดแย้งในตัวเองของตัวละครระหว่างภารกิจหน้าที่นะครับกับกับ ประสบการณ์ในอดีตอยู่นะครับซึ่งซึ่งในช่วงของสงครามโลกเนี่ยก็ถ้าเป็นไปตามตัวบทของของละครเวทีเรื่องนี้ท่านก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับไปสู่การที่อยากจะเปลี่ยนแปลงคือพยายามปรับตัวให้ให้คณะเจ้าเนี่ยสามารถจะไปด้วยกันกับระบอบประชาธิปไตยให้ได้นะครับดังปรากฏในในตัวบทอยู่หลายๆตอนที่ท่านพยายามจะเน้นย้ำว่า หลังสงครามเนี่ยประเทศไทยก็จะต้องสร้างชาติให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์นะครับมี fair play in politics แล้วก็มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและทรงอยู่เหนือการเมือง อันนั้นก็เป็นหัวใจของตัวบทที่ผู้ผู้ประพันธ์เนี่ยพยายามจะ พูดผ่านตัวละครที่ชื่อท่านชิ้น ซึ่งเป็นตัวละคร ที่เป็นตัวแทนของคณะเจ้าในช่วงเวลานั้นนะครับแม้ว่าในท้ายสุดเนี่ยเราก็จะพบว่าท่านอาจารย์ปรีดี แล้วก็ท่านชิ้นเองก็ก็พ่ายแพ้ทางการเมืองแล้วก็เลือนหายไปจากประวัติศาสตร์ไทย แต่ก็ก็เราจะเห็นร่องรอยของความพยายามที่จะหา หาที่ทางที่มันลงตัวกันระหว่างความขัดแย้งทางการเมืองสองฝั่งในช่วงเวลานั้น ซึ่งเราต้องพยายามที่จะทำให้ให้บรรยากาศแบบนี้มันออกมาให้มากที่สุดจากการเล่นผ่านตัวละครที่เป็นตัวแทนของคณะเจ้าตัวนี้ให้ได้